สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
คณะกรรมการไวยาวัจกรวัดบางโปรง จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันขึ้น ห้า ค่ำเดือน สิบสอง คณะกรรมการไวยาวัจกรวัดบางโปรง จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดบางโปรง ตำบลบางโปรง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งตรงกับวันขึ้น ห้า ค่ำเดือน สิบสอง เพื่อรวบรวมทุนทรัพย์สมทบทุนทำการก่อสร้างวิหารกคอหลังใหม่ ทดแทนหลังเก่า ซึ่งทางวัดกำลังทำการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ และกำลังใกล้เสร็จสิ้น และเพื่อรวบรวมทุนทรัพย์ในกิจกรรมต่างๆของวัดด้วย โดยมีนายอัครวัฒน์ อัศวเหม รองนายกอบจ.สมุทรปราการ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสสกิจอู่ทอง คุณเสน่ห์ คุณสมพิศกรุดผู้ และบุตรธิดา พร้อมด้วยคุณพ่ออนันต์มีทิศ คุณแม่สมานแก้วประดิษฐ์และบุตรธิดา คุณสงบ คุณรุ่งอุทัยบุญกัน คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย คุณนารีวรรณหุตภูติ และคณะศิษย์บ้านเทพประธาน บริษัทมิตรภาพทริปเมนต์จำกัด บ้านรัตนมงคล คุณสรันพงศ์ คุณเบญจวรรณ ดชอาธิคมหลายศิลป์ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โรงไฟฟ้าพระนครใต้ และคณะผู้บริหารสมาชิกสภาอบต.บางโปรง เป็นประธานอุปถัมภ์ และพ่อค้าประชาชนร่วมเป็นเจ้าภาพ โดยบรรยากาศภายในงานได้จัดให้มีกิจกรรมที่สำคัญคือ การแห่องค์กฐินสามัคคี บริเวณรอบอุโบสถและศาลาหลวงพ่อกั่วจำนวนสามรอบ จากนั้นเป็นพิธีถวายผ้ากฐิน และถวายภัตตาหารเพล จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการอุปถัมภ์พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบไตรมาส ให้ได้รับอานิสงส์ตามพระวินัย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูพุทธิสารโสภิต เจ้าอาวาสวัดบางโปรง ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองสมุทรปราการ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะพระภิกษุสงฆ์วัดบางโปรงเจริญพระพุทธมนต์ นอกจากนี้ภายในงานยังมีพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญนำอาหารคาวหวานขนมและน้ำดื่ม มาจัดตั้งเป็นโรงทาน ไว้คอยบริการให้กับผู้ที่มาร่วมงานบุญ ได้รับประทานฟรีกันกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โรงทาน
กำลังศรัทธา วันและครอบครัวนะครับร่วมถวายปัจจัยนะครับหนึ่งหมื่นบาทครับ คุณพ่อหญิงคุณแม่มนทาทองปริวัน
ครับกับผมนายอัครวัฒน์ อัศวเหมนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการวันนี้ได้มาร่วมทำบุญที่วัดบางโปงตำบลบางโปงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดพระพุทธิสาร โสภิตนะครับเจ้าวาดวัดบางโปงแล้วก็คณะสงฆ์ทุกๆท่านทุกๆรูปนะครับกับประชาชนมากมายนะครับดูด้วยตาแล้วหลายพันคนเนื่องจากว่าวันนี้เป็นบุญใหญ่เป็นกฐินสามัคคีนะครับซึ่งผมมาร่วมอนุโมทนากับตระกูลกุดผู้โดยมีการนำของพี่เสน่ห์กุดผู้และครอบครัวนะครับซึ่งเป็นประธานในการดำเนินการทอดกฐินครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมกฐินสามัคคีณวัดบางโปรงนะครับซึ่งนอกจากจะมีประชาชนมาร่วมกันทำบุญแล้วนะครับยังมีคนที่มีจิตกุศลที่มาออกโรงทานให้ประชาชนในตำบลบางโปรงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโรงทานนะครับให้อานิสงส์ในการ ทอดกฐินครั้งนี้แล้วก็ร่วมในการทำบุญครั้งนี้นะครับให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับให้ถึงปู่ย่าตาทวดแล้วก็นะครับทุกๆท่านที่ อุทิศ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ